สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ประจำปักหลังแล้วนะคะ ของเดือนเมษายน 2563 สิ โอเค มาดูไพ่ Main Energy ของคุณเลยไพ่ Main Energy ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ไพ่ main ค่ะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ไพ่ main ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไพ่ main ของคุณเป็นอย่างไรไพ่พลังงานของคุณกรกฎคุณเป็นอย่างไร King ถือไม้เท้า King of Wands คุณอาจจะมีภาวะที่สับสน แล้วก็รอคอยอะไรบางอย่าง คุณอาจจะรอคอยเพื่อให้สถานการณ์ตรงนี้มันดีขึ้นก็ได้นะคะ ที่เป็นอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ แต่ในใจคุณคุณก็ยังเหมือนมั่นใจในสถานการณ์อยู่นะ คุณยังมีความมั่นใจอยู่นะคะ ว่าเหมือนกับโอเค โชคต้องเข้าข้างเราบ้างแหละ เนี่ย นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเป็นไงกันบ้างคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง King of Cups คุณรู้สึกว่าอยากใช้ใจแลกใจ คุณจะใช้ใจใช้ความรู้สึกที่ดีๆเพื่อแลกกับสิ่งนั้นแต่คุณพยายามทำมาโดยตลอดเพราะว่าไพ่10ดาบขึ้นมาว่าตอนนี้คุณทำอะไรไปเขาคนนั้นก็ยังไม่มี อะไรที่ตอบสนองคุณมากกว่านั้นทั้งทางอารมณ์ทางความรู้สึก คุณอาจจะแบบเอาใจใส่ดูแล มีความรู้สึกดีๆให้ นะคะคุณรอรับเหมือนกันนะอยากมีความหวังอะรอรับความรู้สึกจากเขาคนนั้น นะคะ บางท่านบางคนกรกฎช่วงนี้สายเปย์ป่ะเนี่ย <laughs> สายเปย์หรือเปล่าคะคุณเป็นสายเปย์หรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ แต่ไพ่10ไม้เท้าคือคุณก็มองออกว่าความสัมพันธ์นี้มัน10ดาบสิพูดผิดไพ่10ดาบมันเป็นการที่แบบมันยังเหนื่อยอยู่เลยมันยังแบบ มันยังมองไม่เห็นอะไรในการกระทำที่คุณทำไปคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้รับสักเท่าไหร่ ไม่ได้รับสิ่งที่เขาทำกับคุณมาตอบสนองในความรู้สึกของคุณมาสักเท่าไหร่ นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าว่าคุณเป็นยังไงกันอีกบ้างค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ The Tower ค่ะมันเกิดเรื่องตลอดปัญหาตลอดคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะเห็นไหม10ไม้เท้ามาคู่กันกับ Tower ให้ดูก่อน Tower นะฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาเลย นะคะ และ10ไม้เท้านะ มันเหนื่อยมัน มันเหนื่อยนะมันเหมือนแบกความรู้สึกตัวเองด้วยแบกความรู้สึกเขาด้วยมีปากเสียงมีเรื่องราวทะเลาะไม่อยู่ๆจับเขาอารมณ์อะไรขึ้นมาก็อารมณ์ที่แบบคุณตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนะคะกับภาวะอารมณ์ของเขาในช่วงนี้ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าคุณเป็นยังไงกันอีกบ้างชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ Judgment ค่ะคุณรอการกลับมาคุณรอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลไปปลุกให้เขาตื่นทีให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกของคุณที นะคะ Ace of Wands คุณพยายามส่งสารคุณพยายามส่งสารอะไรบางอย่างเพื่อไปบอกเขาทั้งทางกายทั้งทางใจทั้งทางคำพูดทุกอย่างเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันแฟนเก่าของชาวราศีกรกฎอยู่ๆมีคนทักมาใช่ไหม แฟนเก่าคุณทักมาหาคุณ มีในช่วงนี้มีแฟนเก่าคุณทักมานะคะ แฟนเก่าคุณทักมา อ่ะทีนี้มีอะไรกันต่ออีกบ้าง Knight of Pentacles โอเค ตอนนี้คุณอยู่ในสถานะของผู้หญิง9เหรียญคือ ใครจะมาใครจะไปใครจะอยู่หรือจะยังไงคุณรับสภาพได้อยู่ก็อยู่ไปก็ไปแล้วอีกในหนึ่งคือ คุณคิดได้ว่าความสัมพันธ์จะผูกมัดไม่ผูกมัดจะอะไรยังไงอ่ะมา ตอนนี้ตัวฉันเอง ก็เหมือนประมาณว่าตัวฉันเองเป็นแบบ เหมือนคุณก้ำกึ่งอะรอทั้งความหวังทั้งความหวังของคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตรอทั้งความหวังจากคนที่มีอยู่เดิมเนี่ยขอให้เขาดีขึ้นนะคะ เป็นไปตามที่คุณต้องการอยากคุยกันรู้เรื่องอยากพูดกันรู้เรื่องอยากมีพื้นที่ส่วนตัวให้กันมีความน้อยอกน้อยใจนะคะทีนี้มาดูกันว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะAce of Wands เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือว่าในสถานะตอนนี้ที่เขาอยู่ในชีวิตคุณเพราะว่า ตัวเขาเองมีความรู้สึกว่ารู้สึกดียังมีความรู้สึกดีกับคุณนะคะถ้าเกิดในกรณีแฟนเก่ากลับมานะอยู่ๆกลับมานะกรกฎนะอยู่ๆเขานึกถึงคุณแล้วตกหลุมรักคุณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ยังเป็นแค่ความรู้สึกเริ่มต้นเพราะอย่าลืมเป็นแค่ไพ่ หนึ่งไม้เท้าเนี่ยเห็นปะไพ่หนึ่งไม้เท้าเองเป็นความรู้สึกเพียงแค่เริ่มต้น นะคะHangman Two of One เขาอยากให้สถานการณ์ที่เอางี้เขากลับถ้าเขากลับมาหรือเขาอยู่อยู่แล้ว เขาจะกลับมาเพื่อให้รู้สึกเขาไม่ได้จะกลับมาถ้าในกรณีแฟนเก่าเขายังไม่ได้กลับมาจะขอคืนดีกับคุณหรือตั้งใจอยากจะมาชัดเจนกับคุณนะ แค่อยากกลับมาเพื่อมีคุณเอาไว้ในชีวิตนะคะถ้าสถานการณ์ปัจจุบันที่ไม่ใช่แฟนเก่าอีกกรณีหนึ่งที่นี้ที่เห็นคือสถานการณ์เขาพยายามอยากจะดึง สถานการณ์นี้เอาไว้เพื่อให้มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วมีทำไมล่ะอ่ะดูหนึ่งใบ Three of Cups นะคะเขาต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเพื่อนๆกันไปก่อนทุกอย่างเป็นการสลับกันได้เขารู้สึกว่ามีคุณแล้วยังมีความรู้สึกมันอุ่นใจอยู่ยังมีความอุ่นใจคุณให้ความสบายใจเขาใช่ไหมให้ความสบายใจเขาให้ความรู้สึกที่แบบเขาเรียกว่าความสบายใจความรู้สึกปลอดภัยหรือยังมีผลประโยชน์บางอย่างไพ่10เหรียญขึ้นมายังมีผลประโยชน์บางอย่างอะไรที่พวกคุณทำร่วมกันอยู่มันเลยทำให้ตัวเขายังไม่ไปใช่ไหมคะ คุณช่วยเหลืออะไรเขาหรือเปล่าทุกอย่างเป็นการสลับกันได้ต่างคนต่างช่วยเหลือกันก็ได้ต่างคนมีผลประโยชน์ต่อกันก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรคะ King of Swords เหรอ อ๋อ Knight of Swords กับ The World นั่นคุยกับชาวต่างชาตินะจ๊ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นค่ะ น่าจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือคุณเข้าไปเป็นอะไรในความสัมพันธ์ก็ลองดูตรวจดูให้ดีๆว่าคนที่กลับมานะคะเขามีใครอยู่หรือเปล่าเขายังไม่เคลียร์หรือเปล่านะคะ ภาวะนี้แหละที่ทำให้พวกคุณอาจจะรู้ว่าเขา ไปรู้มาว่าแบบเอ้ยเขาคนนี้มีคนอื่นมีคนคุยมีใครเข้ามาแอบอยู่ใน คุณสงสัยแล้วคุณน่าจะแบบว่าถอยห่างออกมา ถอยห่างออกมาก่อนมาอยู่กับตัวเองก่อนไพ่ The Magician เนี่ยเห็นไหมแต่ในหนึ่งคุณก็ยังไม่รู้ว่าเขามีจริงไม่มีจริงนะคะPage of Cups ค่ะโอเค แต่สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็เป็นคนใจอ่อนอยู่ดีเพราะคุณรักเขาจริงๆอ่ะไพ่หนึ่งถ้วยคุณรักเขาจริงไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เดี๋ยวพอเขาทำหน้าเศร้ากลับมาหรือพยายามจะกลับมาไพ่ The Magician พยายามจะแบบว่า มีเรื่องมีปัญหาให้คุณต้องช่วยเหลือคุณก็ใจอ่อนค่ะแล้วก็ อาจจะแบบว่าไม่ได้ช่วยเหลืออะไรอาจจะแค่ให้คำปรึกษาอย่างที่บอกนี่มันคือบางเคสบางคนบางกรณีอาจจะให้คำปรึกษาหรืออาจจะแบบอะไรบางอย่างก็ได้นะคะมันคือความช่วยเหลือไม่เรื่องเงินก็เป็นความช่วยเหลือในเรื่องของ คำปรึกษาที่เราใจอ่อนที่แบบอ่ะโอเคช่วยก็ได้แต่ไพ่สี่เหรียญเราบอกว่า ถ้าคุณกลับไปช่วยเหลือเขาด้วยความจริงใจ คุณคุยกับเขาด้วยความจริงใจก็จริงแต่ว่าคุณรักตัวเองนะไพ่สี่เหรียญเนี้ยค่ะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็เป็นไปได้ที่ว่าคุณก็แบบเอาเข้าไว้ในชีวิตดีกว่าไม่มีคนคุยอย่างเงี้ยก็ได้กักเขาไว้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ตัวเขาเองก็อาจจะคิดอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะคะก็คือเก็บคุณเอาไว้ นะเก็บคุณเอาไว้ก่อน เก็บคุณเอาไว้ก่อน นะคะ Five of Swords เขายังทิ้งคุณไม่ได้เหตุผลที่เขายังทิ้งคุณไม่ได้คือนั่นแหละ เขารู้ว่าคุณรักเขา เขารู้ว่าคุณรักเขาจริง ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ มาดูการเงินการงานกันดีกว่า การเงิน1ใบ ชาวกรกฎค่ะ Cancer Four of One โหยการงานของคุณ ถ้าเนี่ย บางคน work for home เนี่ยหนักเลยงานหนักเลยนะคะ งานหนักเลย บางคนเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นอะไรคุณจะต้องออกพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยนะคะ แต่ว่างานของคุณมันมีเกณฑ์ที่ เกี่ยวกับการเดินทางแฮะ ช่วงนี้มันเดินทางไม่ได้นี่ทำไมไพ่ออกมาสี่ไม้เท้าอ่ะ เป็นการติดต่อสื่อสารก็ได้ อยู่ๆคุณอาจจะมีงานเพิ่มเข้ามา เป็นการติดต่อสื่อสารกับคนทางไกล กับอะไรที่แบบเกี่ยวกับข้องกับการสื่อสารแบบเข้ามาเข้ามาละโหมให้คุณทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ้ยแต่ว่าทำแล้วได้ดีนะทำเหอะ ทำแล้วได้ดี คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ คุณจะเป็นคนสำคัญ คุณมีโอกาสพิจารณาเลื่อนขั้นด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่ากับเรื่องเงินของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ Five of Cups ค่ะรายจ่ายเยอะ รายจ่ายเยอะ รายจ่ายรั่วไหล มีแต่จ่ายเรื่องในเรื่องอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มีแต่การจ่ายแบบเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย นะ โอเคค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่า มาดูกันเรื่องของนี่ เรื่องของ คนโสด คนคุย คนมีคู่ค่ะ คนโสดหนึ่งใบ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ The Art อุ้ยตอนนี้ อุ้ย hot The Empress อุ้ย hot The Empress กรกฎ hot อยู่นะ you hot นะ you จะ hot ก็ hot ได้ ตอนนี้ you แบบ เป็นเหมือนภาพวาด ถ้า you ลงรูปตัวเองใน Facebook ในอะไรอย่างนี้นะ จะแบบมีคนเข้ามาสนใจ รู้สึกว่าช่วงนี้เนื้อหอม มีคนอยากกลับมาคุยด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใช้เวลาช่วงนี้มันสนุกสนุกกับการ อยู่บ้าน <laughs> นะเก็บเกี่ยวความสุขเอาไว้เยอะๆนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันคำแนะนำก็คือนั่นแหละ เก็บเกี่ยวความสุขไว้ให้มากๆ แต่ก็ ไพ่บอกว่าให้คุณ เหมือนกับ The Art อะเป็นการแบบexpress yourself คือคุณต้องรักตัวเองไปก่อน แล้วก็ใช้ศิลปะนี้ในการแบบ ลองเลือกลอง มันเหมือนกับช่วงนี้มันเป็นประสบการณ์อะไรอย่างหนึ่งของชาวกรกฎในการที่จะมีคนเข้ามา และทำให้คุณแบบ เห็นค่าในตัวเอง แบบอย่างที่บอกอย่างที่เมื่อก่อนถ้าคุณแย่หรือคุณอะไรมา คนเหล่านี้มันจะเข้ามาช่วยเยียวยาคุณ ซึ่งคุณต้องใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้เป็น แป้งไม่ได้บอกว่าความรักอะไรหมอต้องใช้ประโยชน์จากมัน ช่องแป้งนะ ใครก็รู้ชื่อช่อง Intellectual Tarot ใช่ไหม แป้งจะเป็นการทำนายที่อย่างที่บอกคือ ไพ่เราอ่านไพ่แล้วในสมองแป้งจะประมวลผลออกมา เป็นในเรื่องของการที่เราสามารถจะใช้ทำอะไรก็ได้ที่มันใช้กับชีวิตจริงให้ได้นะคะ แต่อยู่ที่คุณจะนำไปใช้ไม่นำไปใช้ถูกไหม เราไม่ได้ทำร้ายใครถึงไปแย่งไปฆ่าไปฟันไปเอาของใครถูกไหม แต่นี่เป็นการที่แบบเราอยู่กับความสุขส่วนตัวของเรา แล้วคนเหล่านี้ที่เขามาชอบเรา เราก็ไม่ได้ให้ความหวังเขา แต่เพียงแค่ว่าจุดของคนที่เขามาชอบเราในช่วงนี้เราเก็บเกี่ยวมัน ทำให้ตัวเราเกิดมี power ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับการมีรักครั้งใหม่ นะคะ หมอช่องนี้พูดเยอะนิดนึงนะ <laughs> นะคะ โอเค มาดูกันต่อที่สถานะไม่ชัดเจนคำแนะนำจากสถานะไม่ชัดเจนค่ะ Leap of faith take a risk and put your heart to design into action คืออะไรอะ Nine of Wands Nine of Wands <laughs> Nine of Wands นะคะ มี S ด้วยนะ ไม้หลายอัน นะ9ไม้ หวงแหนความเป็นตัวเองเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะกลับมาถามหัวใจของตัวเอง ว่า คือคุณเหมือนคุณต้องว่าคุณว่าเขาใช่ไหมเขาใช่สำหรับคุณแล้วคุณใช่สำหรับเขาหรือเปล่า ให้หยุดคิดสักนิดไพ่บอกเงี้ยเหมือนกับการแบบหยุดคิดสักนิด มองถึงความเหมาะสมมองถึงอะไรนะคะ ในช่วงนี้ อ่ะ มันจะเป็นวิธีเดียวที่ทำให้แบบคุณได้คำตอบของมันในการที่จะแบบจะเอาไงดีต่อไปอ่ะทีนี้มาดูกันกับ แต่รู้ว่าคุณแบกแหละความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ทีนี้มาดูคุณแบกความรู้สึกคนมีคู่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ love yourself enough to say no to order Wheel of Fortune ค่ะ Wheel of Fortune Knight of Wands ถ้ายังไม่เข้าใจกัน ถ้ายังมีเรื่องอะไรต่างๆที่มันยังไม่ชัดเจน โอ้ยสามดาบมีปากเสียง มีรักสามเศร้าใช่ไหม ไพ่คำแนะนำคงบอกอย่างชัดๆว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างคุณต้อง balance Temperance มันก็คือชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณต้องเปลี่ยนแปลงคุณต้อง balance อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้เปลี่ยนแปลงที่ตัวเองนะอ่ะ เปลี่ยนแปลงที่ตัวเองดีกว่าเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองนะคะ Wheel of Fortune บอกว่าทุกๆอย่าง มันขึ้นอยู่กับคุณ นะคะ ทำไมรู้สึกว่ากรกฎอดทนนะกรกฎจะอดทน แล้วความอดทนของคุณ มันจะนำมาซึ่งพาให้ความสัมพันธ์นี้ยังได้ไปต่อ นะคะ อยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะยังไงต่อไป นะจ๊ะ Wheel of Fortune นี้นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างกดที่ลิงก์ได้เลยนะจ๊ะแล้วถ้าแอดไลน์มาไม่เจอนะคะ โอเคนะ วันนี้แป้งไปแล้วทุกคน โชคดีสุขภาพแข็งแรง ไม่กันด้วยความสุภาพนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ